ท่ามกลางการคาดการณ์ว่ากองกำลังรัสเซียปรับกำลังทหารเพื่อบุกยูเครนทางตะวันออก บรรดาเจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมหลักฐานของยูเครน เร่งทำงานเพื่อเก็บข้อมูล เพื่อแสดงการก่ออาชญากรรมสงครามโดยทหารรัสเซีย หลังจากการถอนกำลังออกจากเมืองและหมู่บ้านทางตอนเหนือของยูเครนในช่วง 2-3 สัปดาห์ก่อน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐระบุว่าสำหรับเขาชัดเจนแล้วว่ารัสเซียกำลังปฏิบัติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
Yes, I call it genocide because it's become clearer and clearer that Putin is just trying to wipe out the idea of even being able to be a Ukrainian. And the evidence is mounting. They're different than it was last week. The more evidence is coming out of literally the horrible thing that the Russians have done in Ukraine. And we're going to only learn more and more about the devastation. And we'll let the lawyers decide internationally whether or not it qualifies, but it sure seems that way to me. Thank you.
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ปฏิเสธหลักฐานที่กล่าวหาปฏิบัติการของรัสเซีย โดยระบุว่าเป็นข่าวลวง และยืนยันจะเดินหน้าบุกยูเครนต่อไป ขณะที่โฆษกทำเนียบเครมลินของรัสเซียตอบโต้และระบุว่า ไม่เห็นด้วยกับคำอธิบายของผู้นำสหรัฐที่ใช้คำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
Категорически с ними не согласны. Мы считаем неприемлемым попытки подобного извращения ситуации. Тем более мы уже говорили, тем более это вряд ли приемлемо для президента Соединенных Штатов Америки, страна, которая совершила известные деяния в течение новой и новейшей истории.
ช่วงกลางสัปดาห์ ประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน กล่าวผ่านวิดีโอลิงก์ไปยังรัฐสภาเอสโตเนีย กล่าวหาว่ารัสเซียใช้ระเบิดฟอสฟอรัส
В українських містах, які стали жертвами російських ударів, убиті вже десятки тисяч людей. Проти житлових районів і цивільної інфраструктури російська армія застосовує всі види артилерії, всі види ракет, авіабомби, зокрема фосфорні бомби та інші боєприпаси, заборонені міжнародним правом. І це очевидний терор проти цивільного населення. Це намагання зламати дух народу, підкорити українців на покоління або просто знищити.
สัปดาห์ที่ 7 ของสงครามรัสเซียยูเครน ประธานาธิบดีปูตินระบุเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ระหว่างไปร่วมพิธีมอบรางวัลที่ศูนย์อวกาศรัสเซียทางตะวันออกไกล เขาระบุว่ารัสเซียไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการเปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อปกป้องรัสเซีย และย้ำว่าการปะทะกันระหว่างกองทัพสองฝ่ายหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยรวมเป้าหมายถือว่าสง่างาม
Цели абсолютно понятные, они благородные. Я с самого начала ведь сказал, обращаю ваше внимание, в первом моем, самом первом публичном заявлении, обращении к стране, к вооруженным силам, я прямо назвал цели. Цель главная – помощь людям на Донбассе.
Или вовсе не исполняют свои контрактные обязательства.
ปูตินเตือนโลกตะวันตกที่พยายามจะโดดเดี่ยวรัสเซียด้วยการคว่ำบาตร
Безусловно, больше укрепить нашу независимость от внешних.
ว่าจะไม่มี ทางสำเร็จ เขาย้ำว่ารัสเซียจะไม่มีทางพึ่งพิงโลกตะวันตกอีกต่อไป หลังจากสหรัฐและพันธมิตรใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย เขาย้ำว่าจากนี้ไปจะเน้นการส่งออกพลังงานไปยังภูมิภาคอื่นๆของโลกที่ไม่ใช่โลกตะวันตก สหรัฐ แคนาดา อังกฤษ และออสเตรเลียได้ประกาศยกเลิกการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพื่อตอบโต้สิ่งที่รัสเซียเรียกว่าปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ขณะที่สหภาพยุโรปแสดงท่าทีที่ขัดแย้งกัน ปูตินย้ำว่าขณะนี้คนยุโรปหลายล้านคนกำลังเดือดร้อนเพราะมาตรการคว่ำบาตรและอาจจะนำไปสู่ปัญหาวิกฤตพลังงานอย่างแท้จริงในยุโรป แต่ขณะเดียวกันยอมรับว่ารัสเซียก็ประสบปัญหาเช่นกัน ในระหว่างสัปดาห์ได้เห็นภาพของผู้นำโปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย และเอสโตเนียไปเยือนยูเครนเพื่อแสดงความเป็นเอกภาพและให้กำลังใจยูเครน ขณะที่ช่วงเวลานี้ต้องจับตาว่าฟินแลนด์และสวีเดนจะขอสมัครเข้าร่วมนาโต้หรือไม่ ซึ่งเป็นท่าทีที่เกิดขึ้นหลังจากรัสเซียบุกยูเครน ณัฐฐา โกมลวาทิน ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน